สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงๆของวันศุกร์ที่ 11 มีนาคม 2565 เนาะค่ะ กลับมาพ้อกับฉวีวรรณร้านขายของชำน้อยๆคือเก่าเนาะค่ะ กลับมาพ้อกันก็มีเรื่องราวดีๆสิมาเล่าสู่ฟังอีกคือเก่าค่ะ พอดีมื้อนี้เนาะค่ะฉวีวรรณได้รับจดหมายจากเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลเนาะค่ะ เพิ่นเอาเอกสารเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนาะค่ะฉวีวรรณก็เลยอยากมาเล่ามาแชร์ให้เพื่อนๆร้านขายของชำทุกคนได้ฮู้เป็นข้อมูลเนาะค่ะ คือพื้นที่ในร้านฉวีวรรณนะคะทั้งหมดจากในร้านที่เห็นเฉพาะส่วนที่มีชั้นวางนี่เนาะค่ะ คือ6คูณ6เมตร คือรวมทั้งหมดที่ในร้านที่มีชั้นขายของด้านในเนาะค่ะ รวมทั้งหมดก็คือพื้นที่ทั้งหมด9คูณ6เมตรเนาะค่ะ ก็คือ
54 ตารางเมตร
เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะค่ะว่าฉวีวรรณสิได้เสียภาษีของปี65 คือต้องเสียต้องไปจ่ายภายในเดือนเมษานี่ค่ะ เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ
นี่ค่ะ คือหนังสือแจ้งประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี 2565 เนาะค่ะ รายละเอียดก็คือ ที่ดินแบบที่คำนวณเป็นตารางวาเนาะค่ะ ก็คือ 13.5 คิดว่าคิดเฉพาะพื้นที่ที่เป็นส่วนของร้านนะคะ พื้นที่ทั้งหมดที่เป็นส่วนของร้านนะคะ9คูณ6เมตรก็คือ
54 ตารางเมตรค่ะ
กะนี่ค่ะกะคำนวณออกมาแล้วตามพื้นที่อหย่างของเพิ่นนี่แหละเนาะค่ะฉวีวรรณก็บ่ฮู้รายละเอียดปานใดค่ะคำนวณออกมาแล้วก็คือต้องเสียภาษีจำนวนทั้งหมด 817.21 บาทเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะค่ะว่ามีส่วนลดจั่งใดแน่ค่ะ นี่ค่ะก็คือมีคำอธิบายเพิ่มเติมเนาะค่ะ ภาษีที่ต้องจ่ายทั้งหมดในข้อหนึ่งที่คำนวณได้เนาะค่ะก็คือ 817.21 บาทเนาะค่ะ แล้วก็ได้รับลดหย่อนศูนย์ลดหย่อนที่เป็นทรัพย์สินประเภทกเนาะค่ะร้อยละ 90 ก็คือประเภทกก็ไปหาข้อมูลมาก็คือทรัพย์สินที่ใช้ในส่วนราชการเนาะค่ะ ก็คือเฮาบ่มีอันนี้ก็คือบ่ได้ลดเนาะค่ะ กะหลังจากลดข้อ2 2.1 2.2 ไปข้อที่ 3 ก็คือภาษีที่คำนวณได้หลังจากลดภาษีตามข้อ 2 แล้ว ก็คือบ่ได้ลดก็เป็นจำนวน 817.21 บาทเนาะค่ะนี่ค่ะ ข้อที่ 4 ภาษีที่ต้องชำระพึงชำระในปี 2 พ.ศ. 2562 จำนวน 270 บาท ตอนมาเปิดร้านใหม่ๆเนาะค่ะ พ.ศ. 2562 จำได้ว่าภาษีที่จ่าย 270 บาทนะคะ สิเป็นภาษีโรงเรือนเนาะค่ะก็จ่ายอยู่ แค่ปีเดียวค่ะ แล้วก็ต่อมาข้อที่5ตามภาษีตามข้อ 3 ลบข้อ 4 แล้วก็ส่วนต่างเนาะค่ะ 5.1 หากจำนวนน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 จะไม่ได้รับ การบรรเทาภาระภาษี 5.2 หากจำนวนมากกว่า 0 มีส่วนต่างจำนวน ก็คือคำนวณมาแล้วก็มีส่วนต่างอยู่ 547.21 บาทเนาะค่ะก็จะได้รับการบรรเทา ภาระภาษี ในปีพ.ศ. 2564 โดยเสียภาษีเพิ่มขึ้นจำนวน 410.41 บาทร้อยละ 75 ของส่วนต่าง 6 เนาะค่ะ รวมค่าภาษีที่ต้องชำระตามหนังสือแจ้งการประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพดส6เนาะค่ะ จำนวนเงิน 680.41 บาทนี่ค่ะ ก็คือภาษีที่ต้องเสีย ในปีนี้เนาะค่ะ คือฉวีวรรณต้องเสียให้ องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ 680.41 บาทเนาะค่ะ สุดท้ายเนาะค่ะ เฮาก็สิได้รับใบแจ้งยอด เพื่อให้ไปชำระภาษีเนาะค่ะสิไปชำระอยู่ที่อบต.หรือผ่านแอปธนาคารกรุงไทยก็ได้เลยค่ะนี่ค่ะ ก็สะดวกอยู่ค่ะ สรุปแล้วเนาะค่ะภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนาะค่ะที่ร้านฉวีวรรณต้องเสียในปีนี้ก็คือ 680.41 บาทค่ะ
ค่ะก็ตามที่ได้มาเล่ามาแชร์ข้อมูลให้ฟังเนาะค่ะก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆร้านขายของชำทุกคนได้ฮู้เป็นข้อมูลเนาะค่ะถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขไว้แน่เด้อค่ะมีเรื่องเล่าดีๆก็สินำมาเล่าสู่ฟังอีกคือเก่าค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ